สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube กันห่าง วันนี้ขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์นะครับ เมื่อกี้ผมเดินลงไปผมเห็นไก่ป่าฝูงเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ผมจะปล่อยวัวครับ ปกติผมจะปล่อยวัวทุกหลังเลิกงานครับ 4 โมงเย็น พอดีวันนี้ลงไปเห็นไก่ป่านะครับ ไก่ป่าอยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู นี่ครับคอกวัวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ผมยืนบนบ้านนะครับ ผมยืนอยู่บนบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูไก่ป่า ผมจะให้ส่องให้เห็นไก่ป่าเดินอยู่เนี่ยใต้ต้นมะม่วงเนี่ย ไม่เห็นละบังกอไผ่เอ้ยบังกอหญ้า มันมาติด ไก่บ้านผมนะครับ ผมจะไปปล่อยวัว พอดีไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงมาวิ่งขึ้นมาแต่นี้มันก็ตื่นไปแล้ว จะพาไปดูนะครับไก่ป่าฝูงใหญ่ๆไก่ป่าที่อยู่ในบ้านคนนะครับ ไอ้ตัวนั้นมันไม่อยู่เลยนะ ไอ้ตัวที่ว่านั้นไปแล้ว แต่นี้มันเป็นตัวใหม่ละ ตาอาจจะลายหน่อยนะ อันนี้เป็นแม่ ลูกครับไก่ป่าแม่ลูก พาไปดูครับ ไปไหนละเดินไปไหนละ มันมากินมะม่วงเนี่ยนั่นนะครับเดี๋ยว ซูมให้เห็นกัน นี่ครับ ไก่ป่าแม่ลูกครับ นี่ครับลักษณะไก่ป่าหางจะต้องบานๆแบบนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ ดูคลิปเชื่อหรือยังว่าบ้าน ผมมีไก่ป่าที่ลูกผสม ออกมาเป็นสีขาวครับ <laughs> นี่คือไก่ป่าแท้ครับ เดี๋ยวให้เห็นลูกครับลูกฝูงใหญ่นะลูกออกมาแล้วลูกรุ่นๆครับ นี่ครับตัวฝูงใหญ่ แม่ลูกครับ ป่าแม่ลูก เล่าต่อว่าจะเล่าต่อครับเดี๋ยวดูก่อนดูไก่ก่อน ดูไก่แม่ลูกก่อนไปละแต่ไม่กวนมันครับเพื่อมันจะมาอยู่ มันก็ไม่อยู่เลยหรอกมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่า มันจะไม่อยู่เลย เพราะไอ้ตัวที่ถ่ายไปคลิปที่แล้วเนี่ย มันก็ยังหนีไปแล้ว มันมาติดฝูงตัวผู้ก็หนีไปแล้วหรืออาจจะไข่อยู่แถวนี้แหละ ตัวนี้เลี้ยงลูกอยู่ กิจกรรมที่บ้าน ไก่ผมมันไปด้านนี้แหละ นะครับผมเดินลงมาจากบ้าน ดูกิจกรรมประจำบ้านครับผมเอาหญ้ามาให้กินวันนี้เมื่อวานแหกคอครับกินไม่อิ่ม วันนี้ไม่แหกละ แต่ก็มีไม้ลอยไม้หล่นอยู่นะ น่าจะหลุดออกได้ ผมจะเล่าให้ฟังครับเปลือกข้าวโพดที่ผมเอามาให้มันกองเนี่ย มันกินแล้วมันสามารถทำให้อยู่ท้องครับทนดี ไม่ค่อยหิววัวไม่ค่อยหิวไม่ค่อยดื้อ นี่วัวผม เลือดลอยครับ วัวเลือดร้อย บามันครับบามันเลือดร้อย ไก่ผมไปด้านนู้นเดี๋ยวปล่อยวัวเดี๋ยวไปถ่ายด้านนู้นต่อ เปิดคอก ออกครับ เอาวัวออก ไปกินหญ้า สวยงามครับสวยงาม ตามวัวไปครับ ถ่ายไก่ไม่ได้ถ่ายวัวดีกว่า ไปนู้นวัวไปนู้นละ พาไปดูบ้านรกๆหน่อยนะครับของไม่ได้เก็บ ไก่ป่ามันนี่ไปแล้ว เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นป่าไผ่ครับเป็นกอไผ่แต่นี้ เจ้าของที่เขามารื้อกอไผ่ออกแล้วมันก็ไก่อยู่ไม่ได้ ไก่มันก็จะอยู่ตามซอกตามซอยที่มีน้ำครับ นี่เป็นกองข้าวโพดครับเปลือกข้าวโพดที่ผมให้วัว ปีหนึ่งก็ มันก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ วัว2-3 ตัว นู่นไก่อยู่ด้านนู้นครับไก่อยู่หน้าฝูงวัว นี่เป็นสนามบอลผมนะครับแต่ว่ามันรกไปหน่อย ไม่ได้ค่อยได้เตะ เป็นหญ้าธรรมชาติครับตรงนู้นเป็นหญ้าแพงโกล่า บรรยากาศสวยนะครับบ้านผม กล้องมันสวยกล้องมันหลอก พาไปดูไก่หากิน ในคอกวัวหน่อย ย้อนแสงนิดนึง ไก่นี่มัน ไม่ได้เลี้ยงลูกแหละแต่มันฝักไข่อยู่มันไข่อยู่ตัวข้าวนะฝัก มันยังไข่ไม่เต็มที่ ยังไม่เข้าฝัก ให้ดูสวยๆครับ ก่อนที่วัวจะเดินออกมา ไก่มันหน้าดำหน่อยนะเพราะว่ามันกินมะม่วง สุกที่มันหล่น แล้วก็กินเม็ดหญ้านะครับ ไก่กับวัวอยู่ด้วยกัน ไก่กับข้าววัวกับข้าวครับแต่วัวดำหน่อยเปื้อน ไม่มีอะไรมากครับถ่ายให้ดูเล่นๆก่อนที่จะไปพบกับ พรุ่งนี้ครับคลิปตกปลาครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า ผมจะมีสมาชิกมาตกปลาให้ชมดู นี่ครับเป็นสนามบอล สนามกีฬาแห่งชาติผม คอกวัวเก่าครับตรงนั้นคอกวัวเก่าแต่นู้น คอกวัวเก่า ข้างบนเป็นไร่ข้าวโพดชาวบ้าน สีสวยนะครับ กล้องนี้สีสวยมากเลย ผมไม่ได้เอามากันสั่นมานะแต่ว่าโทรศัพท์มันกันสั่นได้เหมือนกัน ซัมซุงครับซัมซุง สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมไปช็อตวัวละ ก่อนช็อตวัวได้ไปดูก่อนวิธีการอาชีพเลี้ยงวัวที่เราไม่ต้องดูแลนะครับ แต่เราต้องเหนื่อยหน่อย ตัดหญ้าให้มันกิน ตอนเช้าตัดหญ้าให้กินครับ ตัดหญ้าเต็มเที่ยวรถ ตอนกลางคืน เอ้ย ตอนกลางคืนให้กินเปลือกข้าวโพด ตอนเย็นๆให้ล้อมลวดเนี่ยครับ นี่เห็นลวดไหม นี่ลวดครับ ลวดนี้โลละ40 บาทครับ โฮมโปรหรืออะไรสักอย่าง ร้านไทยวัสดุอะไรใหญ่ๆเนี่ย โล40 50ถ้าซื้อตามบ้านก็80 บาทครับ ซื้อในลาซาด้า80 บาท วัวกินไม่ชนะครับหญ้าเยอะมาก หญ้าที่นี่เยอะ คลิปไม่ต้องยาวมากครับ สั้นๆแค่นี้ ไม่ได้ไลฟ์สดอะไรมาก ผมถ่ายเป็นวิดีโอ ให้ดูบรรยากาศบ้านๆครับ บ้านก็มีรถแมคโครด้วยนะ มีบรรยากาศเนี่ย อากาศตอนนี้แรงมากแรงฝนตกเมื่อกี้นะตก มีคนป่าคนดงคนป่าเดินอยู่นู่นครับ ให้ดูคนป่าครับนี่เห็นไหมนะ นู้นเห็นไหมเสื้อขาวๆม่วงๆสองคน นะครับนี่เป็นคนป่าครับ บรรยากาศสวยๆที่เขาเตรียมพื้นที่จะปลูกข้าวโพดนะครับ ครับ หยุดแล้ว สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับถ่ายเล่นๆสนุกสนานสวยงามไปบรรยากาศตอนเย็นครับ แดดร้อนๆครับ อาปากกินเต็มที่ พาไปชมอีกอาชีพครับเมื่อกี้อาชีพเลี้ยงวัวเฮ้ยแม่หลุด แม่หลุดเนี่ย ท่อหลุดนะครับ ท่อหลุดผมเดินมาท่อหลุดเลย บรรยากาศสวยไหมครับและนี่อาชีพหนึ่งครับ ฝรั่งครับฝรั่งไม่ใช่นิโกนะครับ ฝรั่ง ฮะ ฝรั่งสวยๆครับลูกสวยอร่อย